ค่ะคุณพัฒน์สวัสดีค่ะ
ครับ
สำหรับราคาทองคำในสัปดาห์นี้นะคะเรามองว่าการอ่อนตัวของราคาทองคำยังมีโอกาสอยู่นะคะโดยที่กรอบในสัปดาห์นี้แนวรับอยู่ที่ 1,680 เหรียญส่วนแนวต้านอยู่ที่ 1,750 เหรียญถ้าเป็นเงินบาทนะคะอยู่ที่กรอบระหว่าง 24,400 จนถึง 25,500 บาทต่อบาททองคำค่ะ
ครับ
แล้วก็หลักๆเลยนะคะเรามองในเรื่องของสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยราคาทองคำเองย่อตัวลงมาประมาณ200 บาทต่อบาททองคำได้นะคะถึงแม้ว่าอย่างกองทุนเองจะเป็นในลักษณะของการเข้าซื้อเพิ่มขึ้นอย่างกองทุน SPDR เนี่ยซื้อขึ้นมาประมาณ4ตันได้นะคะแต่ว่าสาเหตุหลักๆเนี่ยเรามองว่ายังมีแรงเทขายออกมาอย่างต่อเนื่องนะคะล่าสุดเองเนี่ยตัวสภาทองคำโลกก็มีการรายงานว่าในช่วงไตรมาสที่2ของปีนี้เองนะคะก็คือ ปริมาณการซื้อขายทองคำเนี่ยก็มีการปรับตัวลดลงด้วยเนื่องจากเศรษฐกิจของจีนที่ชะลอตัวลงด้วยนะคะแต่โดยรวมเนี่ยในสัปดาห์นี้ข่าวที่ต้องติดตามที่จะส่งผลกับการขึ้นลงของราคาทองคำก็น่าจะให้น้ำหนักไปที่ข่าวของทางฝั่งยุโรปเป็นหลักนะคะซึ่งก็จะเป็นในเรื่องของการประชุมเกี่ยวกับการหาเงินช่วยเหลือของกรีซซึ่งอันนี้เองก็อาจจะต้องรอดูว่าจะหาข้อสรุปได้ไหมซึ่งถ้าไม่ได้ก็น่าจะส่งผลทำให้ค่าเงินยูโรอ่อนค่าราคาทองคำมีโอกาสปรับตัวลดลงต่อเนื่องแต่ถ้าหาข้อสรุปได้ก็มีโอกาสที่ราคาทองคำจะดีดตัวขึ้นมาบ้างค่ะ
ครับเอาละครับขอบคุณมากนะครับคุณมนครับนั่นเป็นภาพรวมทั้งหมดของในส่วนทั้งตลาดหุ้นแล้วก็ราคาทองคำก็มาดูประเด็นสำคัญเศรษฐกิจสำหรับสัปดาห์นี้นะครับก็ต้องบอกว่าสัปดาห์นี้เอเชียนี่ค่อนข้าง